ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นผัวเมียทะเลาะกัน ฝันเห็นผัวเมียตีกัน เป็นความฝันที่ดีค่ะ ฝันนี้แปลได้ว่าท่านมีโอกาสจะได้ติดต่องานกับคนต่างชาติต่างภาษา เพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ จะนำโชคนำลาภมาให้ ท่านจะได้รับความเมตตาได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้ามีปัญหาเดือดร้อนใจในเรื่องความรักหรือเรื่องการเงินเนี่ย ก็จะได้รับ ความ
Concentrate on your question.
ช่วยเหลืออย่างดี ในอนาคตเนี่ยนะ ก็จะสมหวังในความรักค่ะ ฝันเห็นผัวเมียตีกันเนี่ยแปลว่าท่านจะสมหวังในความรัก มีดวงจะได้เจอเนื้อคู่เป็นคนที่มีการศึกษาดี หากท่านกำลังตกงานอยู่ก็จะหางานทำได้ ดวงของท่านช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ท่านจะต้องใช้ความกล้าหาญ ท่านมีโอกาสที่จะหาเงินได้สองทาง ณ เวลานี้ตอนนี้ท่านค่อนข้างจะอารมณ์อ่อนไหว ฝันเห็นผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยแปลว่าหลังจากนี้ท่านจะมีความสุขกับการอ่านหนังสือ หาความรู้ เป็นช่วงเวลาที่จะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ถ้าตกงานจะหางานทำได้ค่ะ ถ้าสอบเข้ากทม.สอบเข้าข้าราชการ ก็จะสอบติด ช่วงนี้ท่านค่อนข้างจะอ่อนไหวง่าย วิธีการแก้ปัญหาของท่านคือท่านต้องใช้สติปัญญา และใช้ความจริงใจในการแก้ปัญหา เลขนำโชค 1 2 1 2 แล้วก็ 3 6 3 6 ค่ะ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบนี้ค่ะครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ